ผมเชื่อตัวเลขเดียวกันแต่ที่เราคิดแบบในภาพรวมในภาพ macro ในภาพ macro เนี่ยมีการกล่าวถึงการชดเชยกองทุนน้ำมันกับ LPG เนี่ย 33,000 ล้านใช้กับ LPG นะฮะ 33,000 ล้านไม่ใช่เพื่อรถยนต์อย่างเดียวแต่ในภาพรวมของ LPG เราพูดในภาพ macro นะฮะแต่ว่าท่านชดเชยการนำเข้าประมาณ 26,000 ล้านถ้าคิดซอยเนี่ยมันสับแบบนี้ยุ่งยากครับภาพรวมเนี่ยกองทุนน้ำมันถูกใช้กับ LPG 33,000 ล้าน แต่ว่าปิโตรเคมีเนี่ยมีส่วนแบ่ง LPG 35% คือ1 ใน 3ใช่ไหมครับเท่ากับว่าปิโตรเคมีเนี่ยถูกดึงกองทุนน้ำมันไปใช้ประมาณ 11,000 ล้าน ต่อปี แสดงว่าปิโตรเคมีเนี่ยดึงเงินกองทุนน้ำมันไปใช้ 11,000 ล้านต่อปี แต่ว่าปิโตรเคมีเนี่ยโชว์งบดุลในปตท.กำไรในปีที่ผ่านมาประมาณ 2,890 ล้าน อันนี้เราก็สงสัยเราก็ตกใจตัวเลขที่โชว์งบดุลของปิโตรเคมีเนี่ยกำไรแค่ 2,890 ล้าน แต่ปรากฏว่าเถ้าแก่ใหญ่คือพ่อ ให้เงินกองทุนน้ำมันประมาณ 11,000 ล้านเราก็เลยสงสัยว่าทำไมงบดุลขัดแย้งกันคุณใช้เงินให้เปล่าเป็น 11,000 แต่คุณ กำไรแค่ 2,800 เท่านั้นยังไม่พอนะครับเราดูตัวเลข จากเก็บ LPG จากปิโตรเคมีเนี่ย 1,300 ล้าน เงินกองทุนน้ำมันส่วนใหญ่มาจากน้ำมัน ประมาณ 30,000 ล้านไม่เถียง มาจากกลุ่มผู้ค้าแก๊สเนี่ย ผู้ใช้แก๊สไม่เกิน 10,000 ล้าน แต่ปิโตรเคมีใช้จ่ายกองทุนน้ำมันแค่ 1,300 ล้าน แต่ว่าปิโตรเคมีได้ส่วนแบ่งกองทุนน้ำมันไป10,000 กว่าล้าน ปิโตรเคมีเป็นภาคธุรกิจ ไม่ควรได้รับการ subsidize จากภาครัฐหรือภาคประชาชนหากได้รับการ subsidize ก็ไม่ควรเอาเงินจากภาคประชาชนเป็น subsidize ผมคิดว่าควรจะแบ่งแยกกองทุนน้ำมันแล้วตัวเลขเหล่านี้มันขัดแย้งครับ เดี๋ยวหม่อมหลวงความเสริม
ให้ตอบนะ เดี๋ยวเราให้ตอบ
ครับ ขออนุญาตต่อนะครับไอ้ตัวเลขนี้นะครับที่จะพูดนั้นถูกต้องนะครับนี่ชดเชยนะแล้วเน็ตชดเชยเนี่ย30,000 ล้าน ถ้าเอานี้ออกไปอีกหน่อยนึงก็คือประมาณเนี่ย30,000บวกลบนิดหน่อยนะครับแต่เรียนว่าจำนวนนี้ทั้งหมด ใช้สำหรับการชดเชย LPG ที่เอาไปเป็นเชื้อเพลิงอย่างเดียว ไม่ได้เอาไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับปิโตรเคมีทั้งสิ้น นะครับ เดี๋ยวจะหน้าต่อไปผมจะชี้เห็นว่ามันมาอย่างไรไป ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับเพราะว่า สรรพสามิตเนี่ยจะเป็นคนตรวจผมเนี่ยจ่ายเงินตามที่สรรพสามิตตรวจสรรพสามิตจะตรวจเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับเอาไปขายเป็นเชื้อเพลิงเพราะฉะนั้น ไอ้ส่วนที่เอาไปเป็นปิโตรเคมีไม่ได้อยู่ในนี้นะครับไม่ได้มีการเอาเงินกองทุนไปให้ปิโตรเคมีทั้งสิ้นนะครับ
จบเนี่ย เขายืนยันว่าไม่ได้เอาเงินกองทุนไปนะ
ยังครับยังครับ
ภาพ macro เนี่ยมันขัดแย้งกับภาพไมโคร
ขออนุญาตอย่างนี้นะครับเล่าเรื่อง LPG ชัดๆว่า LPG
รัฐบาลถือหุ้นแค่50เฉลี่ยก็คือ ประชาชนถือหุ้นแค่1 ใน 4แค่นั้นเองนะคะ ค่ะ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับมันต่อเนื่องนิดที่ท่าน
เอาต่อเนื่องอีกแล้วเอาเดี๋ยวให้จบไหมตรงนี้มั่งไม่ได้เหรอ
ต่อเนื่องครับคืออย่างนี้ฮะ ครับ คื
ฮะ
อท่านชี้แจงมาแล้วว่าเงินกองทุนน้ำมันไม่ได้ใช้กับปิโตรเคมี เรามีข้าวหม้อใหญ่ นะฮะข้าวหม้อใหญ่รัฐบาลอนุมัติให้ปิโตรเคมีตักข้าวเป็นจานแรกกินก่อน เมื่อกินก่อนกินราคาในประเทศก็เลยไม่ชดเชยกองทุนน้ำมัน
เดี๋ยวฟังเขาฟัง
แล้วก็ไปนำเข้ามา 24% ในราคาต่างประเทศ700เหรียญให้ประชาชนแต่เอาเงินกองทุนน้ำมันไปชดเชย 24% ในราคา700เหรียญตันละ400บาทเพราะคุณก็พูดถูกว่าเงินกองทุนน้ำมันไม่ได้ใช้กับปิโตรเคมีเพราะปิโตรเคมีตักข้าวหม้อแรกไปแล้วแต่หม้อที่สองต้องนำเข้าเอาเงินชดเชยเงินไปโปะให้ข้าวหม้อที่สองแล้วเอาข้าวหม้อที่สองมาจ่ายให้ประชาชนจึงเป็นที่มาว่าปิโตรเคมีไม่ได้แตะเงินกองทุนน้ำมันนี่คือข้อมาครับ
รู้ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ไหนลองตอบให้ครอบคลุมประเด็นที่ถามเลย
แต่นี่ เดี๋ยวนะครับไอ้นี่เมื่อกี้ที่พูดว่า เก็บอุตสาหกรรม12 บาทนี่คือตรงนี้นะครับ ท่านพูดถึง12 บาท12 บาทแต่เนี้ยท่านผมพยายามชี้แจงว่าตอนที่เราจัดหา LPG มาเราชดเชยไปแล้ว11 บาทเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอุตสาหกรรม จ่าย78 สตางค์ต่อกิโลในขณะที่ปิโตรเคมีเนี่ยจ่าย1 บาทต่อกิโล ถ้าจะไปพูดแต่ตัวนี้ไม่ได้นะครับก็ต้องดูตัวบนด้วยผมถึงพยายามแจ้งให้เห็นว่าการจัดหาเนี่ยมันต้องไปชดเชยแล้วก็ เก็บเข้ามานะฮะอันนี้อันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็อย่างที่ท่านเอิญ เคยอยู่ที่ปตทนะครับตอนนี้ท่านพูดถึง PTGC ปี54กับ55นะครับ PTGC มาจากการควบรวมระหว่าง PTT Chemical กับ AR การควบรวมนั้นมันปลายปีแล้วครับ ตุลาเพราะฉะนั้นไอ้2,000 กว่าล้านบาทมันแค่เดือนกว่า2 เดือนครับเวลางบเนี่ยมันแยกงบ เพราะฉะนั้นมันพอของเก่าพอควบรวมไปของเก่าก็ยกเลิกไปเพราะไอ้นั้นปีอยู่ในควบรวมปีนั้นน่ะปี55มันแค่เดือนกว่า มันก็เลย